ละครชีวิตรัก เมียคาสิโนตอนที่ 2 เพชรพราวเอาเงินเก็บที่ตั้งใจจะซื้อที่เพื่อขยายรีสอร์ทเอาไปใช้หนี้ให้กับลุงเขย แต่โจลูกน้องของอันเตริโอเจ้าของบ่อนเห็นว่าเพชรพราวสวย อยากได้ไปบำเรอให้กับเจ้านาย จึงตั้งแง่วางแผนหาทางให้เพชรพราวไปบำเรอเจ้านายตัวเองให้ได้ ฉันเอาเงินมาคืนพวกคุณแล้ว ปล่อยลุงของฉันได้แล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณเพชรพราวที่อุตส่าห์บินเอาเงินมาให้พวกเราถึงในฮ่องกง ฉันเอามาให้แล้ว คุณก็ปล่อยลุงของฉันสักทีสิ ใจเย็นๆก่อนสิครับ นี่ยังไม่เที่ยงเลย มีเวลาอีกถมเถ คุณจะเที่ยวชมหรือว่าลองเล่นคาสิโนที่บ่อนของเราดูไหมครับ ไม่ละค่ะ ฉันไม่ชอบเล่นการพนัน เพราะรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องเสีย โธ่อย่าพูดอย่างนั้นสิครับคุณเพชรพราว ของแบบนี้มันขึ้นกับดวงที่ลุงของคุณน่ะเป็นหนี้3 ล้านบาท นั่นเพราะว่าลุงของคุณดวงไม่ดี แต่ถ้าเป็นคุณ ผมว่าคุณอาจจะได้กลับไป มากกว่าที่คุณหิ้วเงิน3 ล้านมาที่นี่ซะอีกนะ ไม่ต้องมาโน้มน้าวฉันหรอกค่ะ ฉันรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ไม่มีใครรวยเพราะการพนันนอกจากเจ้ามืออย่างพวกคุณ โอ้โอทำไมดูถูกบ่อนของเราอย่างนั้นล่ะครับคุณเพชรพราว ที่นี่ยินดีต้อนรับคุณเสมอมาได้ทุกเมื่อนะครับ ฉันไม่มาเหยียบที่นี่อีกแน่นอนค่ะ ของแบบนี้มันก็ไม่แน่หรอกครับ คุณน่ะจับตาดูลุงคุณไว้ให้ดี ไม่แน่ว่าลุงของคุณอาจจะแอบหนีมา เล่นจนกลายเป็นหนี้พวกเราอีกก็ได้ ขอบคุณที่เตือนค่ะ แต่ตอนนี้ฉันขอเข้าห้องน้ำหน่อย ห้องน้ำอยู่ทางไหนคะ เดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวาครับ มิสเพชรพาว หญิงสาวมาตามทางที่โจบอก แต่เดินเข้ามากลับพบว่ามันเป็นห้องทำงานส่วนตัวของใครบางคน หญิงสาวจะหันหลังกลับ แต่ใครบางคนก็เดินออกมาก่อน คุณเป็นใคร เข้ามาทำอะไรที่ห้องของผม ขอโทษค่ะ ฉันมาผิดทาง ฉันหลงเข้ามานะคะ คุณจะไปไหน อยู่ๆ ทำไมถึงได้หลงมาทางนี้ได้ ฉันมาเข้าห้องน้ำค่ะ คุณโจบอกทางว่าเดินตรงมาแล้วเลี้ยวซ้าย พอฉันเลี้ยวเข้ามาก็เป็นห้องของคุณ ถ้าไม่ใช่ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่นี่ไม่ใช่ห้องน้ำสาธารณะ หรือว่าห้องน้ำของลูกค้าที่ไหนทั้งนั้น แต่เป็นห้องทำงานของผม แต่มันมีห้องน้ำอยู่ในนี้ เชิญคุณตามสบาย ชายหนุ่มกระตุกยิ้ม รู้ดีว่าลูกน้องของเขาหลอกล่อให้เพชรพราวมาที่นี่ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้ามันไม่ใช่ห้องน้ำที่ให้คนทั่วไปใช้ ฉันก็ไม่ใช้หรอก ขอตัวนะคะ ท่าทางคุณดูไม่สบอารมณ์ เหมือนคุณจะไม่ชอบที่นี่เลย ทำไมเหรอ คาสิโนของผมต้อนรับคุณขาดตกบกพร่องตรงไหนอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้ขาดตกบกพร่องตรงไหนหรอกค่ะ แต่ฉันไม่ชอบที่ที่ล่อหลอกเอาเงินชาวบ้าน มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น แรงไปไหมคุณ ที่นี่รับแต่แขกกระเป๋าหนัก ลูกค้า VIP ของผม แต่ละคนก็ร่ำรวยทั้งนั้น ไม่มีใครจนเพราะเล่นคาสิโนของผมหรอก ถึงอย่างนั้นก็เถอะค่ะ ยังไงลุงของฉันก็ตกเป็นเหยื่อของคุณแล้ว เป็นหนี้ตั้ง3 ล้านบาท มันมากพอที่คุณควรจะปล่อยลุงฉันไปได้แล้วนะ ถ้าลุงคุณรู้จักยับยั้งชั่งใจ ก็จะไม่เป็นหนี้เป็นสินมากขนาดนี้หรอก เวลาเล่นใครก็หน้ามืด ไม่มีใครสามารถบังคับใจตัวเองได้ง่ายๆหรอกค่ะ พูดไปก็เถียงกันเปล่าๆ เพราะว่าคุณมีทิฐิกับที่นี่ ฉันขอตัวนะคะ หญิงสาวเดินออกไปไม่อยากเสวนากับอันเตริโอหรือว่าโจอีก พอหญิงสาวออกไปแล้วโจก็เข้ามาหาเจ้านาย ว่าไงครับเจ้านาย สาวที่ผมส่งมาให้ดูตัว สวยถูกใจเจ้านายหรือเปล่า สวย แต่ท่าทางหยิ่งไม่เบา ท่าทางจะร้ายกาจด้วยนะนั่น แบบนี้ผมว่ายิ่งน่าสนุกนะครับเจ้านาย ถ้าเจ้านายชอบแล้วก็ไม่เกินฝีมือของผมหรอก ไม่เกิน1 เดือนมิสเพชรพราวจะต้องมาอยู่ตรงหน้าเจ้านายแน่นอนครับ จะมาได้ยังไง เขาบอกว่าจะไม่มีวันมาเหยียบที่นี่อีก ดูท่าทางรังเกียจคาสิโนของฉันจะตายไป แค่เจ้านายบอกว่าชอบ ผมจะทำให้เธอมาสยบแทบเท้าของเจ้านายได้เองแหละครับ แกจะทำยังไงวะ ความลับครับเจ้านาย เตรียมตกรางวัลให้ผมก็พอ แต่ฉันก็อยากรู้ว่าแกจะทำวิธีไหน เอาเถอะครับเจ้านาย อดใจรออีกนิด ยังไงเจ้านายจะต้องได้ตัวเธอแน่นอน คุณลุงคะ พลาวใช้หนี้ให้หมดแล้ว3 ล้านบาท แต่นี่เป็นเงินก้อนสุดท้ายของพลาวแล้วนะคะ ลุงสัญญาได้ไหมว่าจะไม่เข้าบ่อนอีก ลุงสัญญา ลุงสัญญา ขอบคุณมากเลยนะเพชรพราว ที่ช่วยลุงในวันนี้ ลุงจะไม่ลืมบุญคุณของแกเลย สัญญานะคะ ว่าลุงจะไม่มาเหยียบที่นี่อีก เพราะว่าถ้าคุณลุงเป็นหนี้ครั้งที่2พราวก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนมาให้แล้ว สัญญาสัญญา อ่ะ สาบานเลยก็ได้อ่ะ ลุงจะไม่มาที่นี่อีก ลุงแกเข็ดแล้วนะเยพลาว แกอย่าดุนักเลย ตอนนี้ลุงแกงอจนตัวงอไปหมดแล้ว ให้เข็ดจริงๆเถอะค่ะคุณป้า นี่พราวยังกลัวอยู่เลยว่าคุณลุงจะแอบมาเล่นที่นี่ เอ๊ะ เราเป็นลุงเป็นป้าของเธอนะเยพราว มาดุเหมือนเราเป็นเด็กเล็กๆไปได้ พราวขอโทษค่ะคุณป้า พราวก็แค่หวังดี ไม่อยากให้คุณลุงกลับมาที่นี่อีก เอาละเอาละเอาละเรากลับกันดีกว่า ยืนเถียงกันตรงนี้ เดี๋ยวก็ได้หลงไปเข้าบ่อนกันซะจริงๆอ่ะ ค่ะป้า โอ๊ย เพชรพราวนิ้วหน้า เพราะอยู่ๆก็รู้สึกปวดท้องกระทันหัน เป็นอะไรเยพราว ปวดท้องเหรอ ค่ะ ปวดมากค่ะป้า ปวดหนักมากจริงๆ ตายแล้ว ถ้างั้นก็รีบไปโรงพยาบาลกันดีกว่า สองผัวเมียรีบพาเพชรพราวไปโรงพยาบาล หมอให้เธอแอดมิดเพราะหญิงสาวอาหารเป็นพิษกระทันหัน จะกลับก็กลับไม่ได้ โอ๊ย ตั้งใจจะกลับบ้านไม่อยากอยู่ที่นี่ละยายพราวนะยายพราว หลานมันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะคุณว่ามันจะไม่สบายน่ะ อย่าบ่นนักเลย ก็แทนที่จะได้กลับบ้าน ไปสะเดาะเคราะห์ล้างน้ำมนต์ล้างความซวยออกไปจากตัวซะหน่อย ดูสิต้องมาอยู่ที่นี่เพิ่มอีก1 วัน ค่าโรงพยาบาลค่าหมอจะสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย เอาน่าคุณ ถึงยังไงเยพราวมันก็อุตส่าห์หอบเงินมาช่วยผมนะ เออ ตอนนี้หมอให้แอดมิด คุณกลับไปเอาของที่โรงแรมมาให้หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวผมไปเอามาให้เอง ทั้งของคุณแล้วก็ของเยพราวนั่นแหละ เอาเสื้อผ้ามาให้ฉันสัก 2-3 ตัว ของเยพราวด้วยนะ เอามาหมดกระเป๋านั่นแหละ ได้ ผมจะรีบไปรีบกลับ อย่าทะเลถลายล่ะ เห็นผมเป็นเด็กไปได้นะคุณ ก็เพราะไม่เด็กนั่นแหละ ฉันถึงได้กลัวว่าคุณจะไปเข้าบ่อนอีกอ่ะ จะเอาเวลาที่ไหนไปเข้าแล้ว ผมไปเอาของแล้วก็ต้องรีบกลับมาเฝ้าหลานเนี่ย เออ ไปก็ไปสักทีเถอะ ชวีบ่นให้สามี แต่ก็วางใจไว้ว่าสามีคงเข็ดไม่กล้าเข้าบ่อนอีกแล้ว ก็จบไปแล้วนะคะ มาคอยลุ้นกันนะคะว่าบัญชาจะกลับไปเข้าบ่อนอีกหรือเปล่า และถ้าเป็นหนี้มาคราวนี้ เพชรพราวจะทำยังไงค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ